เจออีกแล้วครับผม กำมังครับมาต่อกันด้วยครับ
นี่เป็นๆครับสดๆ
เป็นสดๆครับผม
นี่น่าจะหวาน
หวานเจี๊ยบครับไม่ต้องกลัวครับตัวนี้
ใช้3ตัวโล
ไปต่อครับไปต่อ
แก้มดีหวานจังเลย
พอได้เผาตอนเย็นครับ นี่ครับใหญ่ไม่ใหญ่ดูครับผมแต่ละตัวครับปลาที่นี่ บะเริ่มเทิมครับ
ใครสนใจตีปลาสูบมาได้เลยเด้อตอนนี้ปลาสูบกำลังขึ้น
นี่ครับ ติดต่อไต๋ต๋องได้เลยนะครับ
เหยียบปลอมครับ เหยียบปลอมหน้าดินรับหมดครับ ขาดเลย
ลุ้นกันครับมาลุ้นกัน
ปรากฏว้าว
เฮ้ยนี่ไง ของดีสดๆเลย
เป็นนะอยากได้กินให้มากินแล้ว
เฮ้ยอยากได้กินครับอยากได้กินได้กินจริงๆครับ ปลากดพวกนี้จะมีความอันตรายครับ
ใช้3ตัวโลเนี่ยเอ้ย2ตัวโล
นี่ครับอันตรายครับลองดูครับ
โอ้
ไม่ใช่จะกินมันง่ายๆนะครับพวกนี้ปลาพวกนี้
กดเหลืองครับ
ความอร่อยของมันก็แลกไปด้วย <laughs> พิษสงของมันเหมือนกันนะครับผม บรรยากาศ ไปตลาดยังไม่สดขนาดนี้ครับผมบอกให้เลยครับนี่
สดของแท้
ต้องมากินปลาเขื่อนนี่ครับสดแท้ๆครับ ใครอยากมากินปลาสดก็ติดต่อไต๋ต๋องได้เลยนะครับผม ใครที่ยังไม่รู้จักก็พิมพ์ไปเข้าไปใน
มั่วนะครับ
Facebook ครับผมไต๋ต๋องคันโก่งนั่นเองครับ รับรองครับจะพามากินปลากดสดๆอย่างนี้ครับผม แข็งเป๊กเลยฮะ แข็งๆอย่าได้เสียบเข้าไปในเนื้อได้นะครับปวดล็อกจี๊กเลยนะครับ
โอ้ดึงออกมันยากเลย
เงี้ยกันเป็นขยักอยาก นี่อันตรายมากครับ ลองมาเปลี่ยนบรรยากาศดูครับบางทีนอนอยู่บ้านในห้องแอร์เย็นๆมาลองดู
ไม่มีความสุข <laughs> เล่นแต่โทรศัพท์
<laughs> นี่ครับมาลองเปลี่ยนบรรยากาศดู ปลากดตัวนี้นะครับ หลายคนอาจจะกินนึกเมนูได้เลยมาถึงนี่ แกงหน่อไม้ดองต้มยำได้ทุกอย่างครับ อร่อยทุกอย่างครับอยู่ที่คนทำนี่แหละครับอร่อยไม่อร่อย
โดนสักขวดนึงแซ่บ
โอ้นั่นแหละของอร่อยเลย ไซส์นี้นะ ท้องป่องๆนี่ไม่รู้ว่าอะไรครับไข่หรืออะไรไม่รู้ครับ นี่ครับโอ้ยปลากดครับ โอ้
ใส่ไว้นี้นะเยอะ
อันนี้ต้องอยู่ข้างล่างครับอยู่บนเรือไม่ได้ครับ ไปต่อกันครับผมนี่ครับพอได้ สนุกสนานครับผมพอได้ ครับไปต่อไปต่อ
ดูทำไม
<laughs> รู้อะไรดูตะข่ายครับ
มันปลาหรืออะไรกันขาดเนี่ย
<laughs> ดูครับ ไม่รู้ครับนฤบดีจินดาครับ ไม่รู้มีตัวอะไรแหวกข่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นฤบดีจินดาใครๆก็รู้จักครับผมมีตัวแหวกข่ายหรือเปล่าไม่รู้
ไปยี่สูบ
<laughs> อายี่สกนะครับอย่าไปคิดเยอะนะครับ
ปลากาบ
<laughs> กี่วันยามทีอย่างเงี้ย
ใส่เย็นนี้คืนนี้ก็ดูไม่ก็เช้าพรุ่งนี้
โอ้นี่ครับใส่ตอนเย็นยามเช้าครับปล่อยทิ้งทั้งคืนนี้นะครับการดักข่ายของที่นี่ครับ
ใส่คืนนึง
ตามต่อไปครับผม ถ้าเกิดคนลงข่ายด้วยกันจะรู้ครับว่าการลุ้นข่ายกับปลาดักปลาตอนเช้าเนี่ย มันเป็นความตื่นเต้นความท้าทายได้ลุ้น นี่ครับตัวดักตัวถ้าเกิดคนได้ยินเสียงนะมันจะมีตัวแหวกข่ายคือคนนี่แหละครับไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นแล้ว
ติดไม้
ติดไม้ทีก็นะครับแควกก็แควกทุกทีครับผม ตามต่อครับอีกสักนิดนะครับก็จะหมดผืนแล้วครับ พอได้ นี่ครับ อาจจะไม่ได้ปลาใหญ่มากครับแต่ก็มีปลาได้กินครับผม มีเพลงให้ฟังด้วยครับเป็นไง <laughs> ไม่รู้เสียงจะได้ยินหรือเปล่าถึงได้โทรศัพท์ เฮ้ยยะ
ฉลาดฉลาด
โอ้ยแต่ก็
ไปดูกัด
ไปดูกัดครับเนี่ยครับบางตัวเห็นไหมแบ่งกันไปครับแบ่งกันกินไป <laughs> ดูนะครับสภาพ
ดูกัดฉลาด
โอ้โห
เกือบขาด
เป็นไงครับเขาบ้างเราบ้างครับ <laughs> จะได้กินซะหน่อยเถอะพวกมาขอแบ่งยังไง
ให้มันกินเลยซะ
ไม่ได้เสียสวยครับต้องโดนแบบนี้แหละครับ ได้ปลาติดข่ายใช่ว่าจะได้กินง่ายๆนะครับ <laughs> มีพวกมาขอส่วนแบ่งไปด้วย ภาพอาจจะย้อนแดดนะครับ สดไหมล่ะครับ <laughs> ไอ้ล่างก็มาไอ้บนก็มานี่ไปล่างอยู่นี่ครับ ไอ้บนอยู่โน่นครับ
ปลาอะไรไม่รู้
เฮ้ยมาแล้วมาลุ้นกันครับผม
อาปากอยู่เลย
เฮ้ยนั่นไงกำมัง
กระมังกระมัง
อุ้ยกำมังครับ เนี่ยครับ เป็นวิถีที่หากินกันมานานแล้ว เห็นไหมแค่จับผืนไข่ก็รู้แล้วว่าปลากระมัง
แบบนี้ถ้าแกะได้ครับนี่
โอเคครับ
วิธีการแกะ
สปอนเซอร์ขายร้านไหนอยากเข้าได้เลยนะ <laughs> มันใช้อย่างเงี้ย
รับประกันยังไงก็ขายได้
รับประกันเลยยังไงก็ขายได้ถ้าเกิดใช้แบบนี้ <laughs> ติดไม้ก็ดึงครับ
มันมีวิธีการปลดอยู่แต่ปลาเนื้อปลามันจะไม่ค่อยสวย
นี่ครับเห็นไหม
แต่ถ้าเราจะไปกินเองเราต้อง <laughs> แบบนี้แหละ
เป็นไงครับวิธีการปลด น้องๆหนูๆเอาไปเป็นแบบตัวอย่างได้นะครับ <laughs> สดพอไหมล่ะ ถ้าเกิดใครจะมาดักไข่กับไต๋ต๋องครับถือมีดไปเล่นมั้งครับ
คนมาคอมเมนต์เพียบว่าไตขาดหมดแล้วมั้ง
ไม่ต้องพูดถึงครับ ชมเพื่อความบันเทิงครับไม่ได้แต่ผมว่าเหมือนล้างผ่านซะมากกว่า
หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวเราไป
โอเคครับผม
มุดปลากันดีกว่า
เดี๋ยวเราไปมุดปลากันครับผม
เดี๋ยวไปชมหมายฝั่งนู้นได้ตัวหรือยัง
ครับผมยังไงเดี๋ยวเราติดตามตรงนั้นครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับ